สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งครับ เป็นเมนูหัวไชเท้าต้มหมึกแห้ง วิธีทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวติดตามกันไปครับ ไชเท้านะครับ เราก็หั่นได้ตามใจชอบเลย จะหั่นแบบฝานบวบก็ได้ หรือว่าจะหั่นเป็น4เป็น5อะไรได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็มีวันนี้เลือกใช้ซี่โครงกระดูกหมูอ่อนนะฮะ แล้วก็มีผักชี เราจะใช้วิธีการเด็ดเอา แล้วก็พวกเครื่องเทศที่จะใช้ก็มีรากผักชีกระเทียมเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็พริกไทยก็เหมือนสามเกลอนั่นแหละ แต่ทีนี้เราจะเพิ่มเก๋ากี้เข้ามาด้วย เก๋ากี้หรือโกจิเบอรี่นั่นเองนะ นี่เราก็จะใช้ตัวกุ้งแห้ง แล้วก็ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้งนี่เราล้างหลายๆน้ำ รวมทั้งปลาหมึกด้วย แล้วเราก็ลวกน้ำร้อนก่อนนะฮะ ลวกน้ำร้อนสัก2น้ำก่อน แล้วก็ค่อยมาตัดนะ มันก็จะได้หน้าตาสะอาดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการทำกันเลยฮะ ไม่ยากครับ ตามไปครับ เนี่ยประมาณนี้ก็คือใช้ได้แล้ว เราต้มน้ำให้เดือดนะฮะ แล้วเราก็จะค่อยๆใส่ตัวนี่ฮะ ซี่โครงหมูเนี่ย เราใช้วิธีการล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดก็พอละ บางคนเนี่ยเขาก็จะใช้ไปลวกนะครับ ไปลวกน้ำก่อน ลวกทิ้งหนึ่งน้ำแล้วค่อยเอามาต้ม แต่อันเนี้ยเนื่องจากว่าเราใช้ซี่โครงอ่อนหรือกระดูกอ่อนนะครับ เราจะไม่ได้ทำแบบนั้น คือเราล้างด้วยเกลือหลายๆรอบสัก2รอบ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีก2รอบเนี่ย มันก็ใสพอสมควรละ คิดว่าใช้ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้มไปให้เขาขึ้นฟอง แล้วเราก็หมั่นช้อนนะฮะ เขาเดือดอย่างนี้เราจะเบาไฟนะครับ เราจะเบาไฟแล้วเราก็จะค่อยๆช้อนพวกฟองนี้ออกนะ อันนี้สำคัญนะฮะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆ เราจะทำให้เราได้น้ำซุปใสเนาะ แบบโดยไม่ต้องลวกเลย ไม่ต้องเลือก ไม่ต้องลวกน้ำทิ้งก่อน ฟองพวกนี้จะเป็นพวกไขมัน พวกเลือดอะไรเงี้ย ของเขาที่ติดค้างอยู่นะ พอเราช้อนออกมันก็จะใส ไม่ต้องคนนะฮะ เราทำอย่างนี้ไปเนาะ ตัวสามเกลอเราลงไปนะฮะ ไม่ต้องคนนะครับ พอเติมสามเกลอลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็เติมไอ้ตัวนี้ฮะ โกจิเบอรี่ หรือว่าเกากี้ เราก็จะเติมเกากี้ลงไป อันนี้สูตรนี้เป็นสูตรพิเศษของเรานะ ที่เราจะใส่เกากี้ใช่ไหมสูตรอื่น ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใช้ ไอ้ตัวเกากี้หรือโกจิเบอรี่เนี่ยฮะ มันจะแบบมีสรรพคุณเยอะ ตัวของมันเนี่ย มันก็จะมีรสหวาน หวานเปรี้ยวๆนะฮะ อันนี้เราลดแก๊ส เขาก็จะหวานเปรี้ยวๆ แต่เราจะไม่ต้มเกากี้นานนะฮะ เพราะว่าเขาจะบาน เราใส่ประมาณเท่านี้ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เราก็พอได้ที่แล้วเนี่ย เราก็เติมนี่เลย ไชเท้าของเรานะครับ ค่อยๆเติมเนาะ เมื่อเขาเดือดประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเติมปลาหมึกนะครับ เราเติมหมึกเข้าไป อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้ตัด ตัดนิดเดียว ตัวหนึ่งไม่ได้ตัดนะครับ เราก็ตัดลงไปประมาณอย่างนี้ ใส่ลงไปเนาะใส่ลงไปแล้วก็เติมกุ้งนะฮะ วันนี้กุ้งไม่กักเลยนะ <laughs> ใส่ไปเยอะเลยเพราะว่าได้มาเยอะนะครับมีคนใจดีซื้อมาฝาก ทีนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้หม้อเล็กไป นิดนึงอากาศผิดแล้วเราก็จะเริ่มปรุงนะครับ เราเริ่มปรุง เดี๋ยวสัดส่วนจะบอกนะฮะ กระเด็น ทีนี้เราก็ไม่ใส่อะไรเลยนะฮะหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเติมแค่ผักชีก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกรอบหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับสีมันจะไม่ได้ใสมากนะครับเนื่องจากว่าเราใส่ซีอิ๊วขาวเราบอกแล้วว่าซีอิ๊วขาวเนี่ยถ้าเราใส่ซีอิ๊วขาว เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้มีรสเปรี้ยวหน่อยทีนี้ไอตัวที่จะมาดับเปรี้ยวนะครับมันก็จะมีอยู่ก็คือใช้น้ำตาลกรวดเป็นนิดเดียวฮะ หลังจากเราเติมส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะครับเราก็จะตุ๋นต่ออีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับจนหัวไชเท้าเราใสเราก็จะเติมเนี่ยอันนี้เติมเป็นใบเลย เติมผักชีเข้าไปนะฮะเพราะว่าเราไม่หั่นนะฮะเพราะถ้าหั่นแล้วเนี่ยเขาจะ เละนะครับเราใส่เป็นใบอย่างนี้ไปเลยนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ลากันไปแล้วครับแล้วพบกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ